นะคะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH นะคะ วันนี้สัปดาห์ฮาโลวีนนะคะกับตัวละครใหม่อัปเดตเข้ามาที่หนึ่งแล้วนะคะ <laughs> นางผีเสื้อสมุทรสุดสาครนั่นเอง ตัวละครใหม่LINEเกมเศรษฐีที่สวยที่สุดและแกร่งที่สุด หัวสั้น โมเดลนะตอนแรกเห็นเงารู้ไหมเห็นเงาผ่านๆนะ ฉันนึกว่าอะไรรู้ไหมฉันนึกว่าเยเดสมันจะมา ฉันแบบฮะเดทเข้าเหรอ <laughs> ฉันบอกเอ๊ะเดทจะรัดคิวเลยเหรอคะเดทนี่คือตัวฉ่ำอยู่นะเรื่องนี้แต่ไม่รู้จะโดนอะไรไหม ตกใจหมดเห็นเงาแวบๆนึกว่าเยเดทมาเอาไม่ใช่ผีเสื้อสมุทรตอนแรกนึกว่าซีรีส์สารไทย แต่มันไม่ใช่นะคะเป็น skill เมเรียลนะคะ มาอยู่ในคาบของผีเสื้อสมุทรนะคะเรื่องนี้ ก็งงเหมือนกันไม่เป็นไรก็ดูส่งกับนางดีนะคะ skill จะเป็นสร้างบล็อกเนาะได้รับค่าก่อสร้างคืนนะคะถ้าคู่แข่ง สร้าง landmark เกิน2ครั้งใน1 turn จะถูกขังกรงเนาะแบบไฮรายอนแล้วก็มีชาร์จโล่เวลาจะทอยนะยกเลิก land ผุดเวลาเขาจะมาผุดกันวิกเรานะแล้วก็มีตกพื้นที่ตัวเองขังคุกนะแล้วก็มีป้องกันขโมย marble ด้วยนะคะ สิ่งที่ตัวนี้ไม่มีคือป้องกัน debuff กับป้องกันขังกรงนั่นเองนะ ถ้าใครอยากจะไปใส่เซตป้องกันก็ไปหาอะไรมาใส่ได้ ก็ดีนะนั่นนี่ ก็ถ้าใครไปเล่นสาย defense เนาะแต่ถ้าไปเล่นสายโจมตีก็สับๆนะคะ การหาก็ มี5หลอดแก้วหลอดแก้วหนึ่งฉันต้องหา A บวกหลอดประหลอดเอามันเป็นขุยเหรอนึกว่าหลอด ขุยแรกขุยนี่แน่ พระไพมณีนี่ขุย เรื่องตรง อันนี้อะไรผีเสื้อสมุทรเหรอนี่ จริงๆคอนเซปต์ผีเสื้อนี่ควรไปอยู่ในมีเมียนหรือเปล่าแบบตอนแรกเป็นย่างอยากอ้วนๆเนาะแล้วก็เก็บอะไรเก็บหอย <laughs> เก็บหอยแปลงร่างเป็นเยตัวนี้เนาะ ผีเสื้อสมุทรมาดูการหาอะไร A บวก 1.4 คุยแตก 0.7 แพ็ค200เหมือนเดิมนะคะ นี่ มาดูการ 74,000 นะคะเพชรเราจะเสียเท่าไหร่กับตัวแม่ผีเสื้อสมุทรตัวนี้นะคะมันลุ้นเป็นกำลังใจด้วยกันเลยค่ะทุกคนว่าเลทจะ ขนาดไหน คุยหัวนางนั่นแหละนะฉันก็ว่านั่นแหละพระอภัยมณีตัวลมใหม่ ฟิลนี้หรือเปล่า 0.7 ออกอ่ะ คุยมาคุย พูดไม่ชัดมา คุยไม่ เอ้ยมาแล้วเว้ย แหม อุ้ยคุยมาแล้ว2เหลืออีก3เงาที่2หายากหาเย็นเหลือเกิน อุ้ยฉันไม่โดนล็อกขุยนะขุย3ละแต่ฉันโดนล็อกเงาตอนเนี้ยพูดกันตรงๆมาละวันที่3อุ้ยคุย4อุ้ยได้เงา ว้ายขอแก้วได้เงา สักหนึ่ง4เก็บครึ่งทางแล้วทุกคน เฮ้ยมาว่ะเงาหาแล้วทุกคนครึ่งทางแล้วนะ อุ้ยมาแล้วอุ้ย อุ้ยแล้วนี่อุ้ยเงามาดีนะเนี่ย6อุ้ยมาแล้วเธอเท่าไหร่นะ7ปะอุ้ยมารัวๆเลย ว้ายคุยอ้าวครบแล้ว อุ้ย สบายใจไปปอดนึง คุยครบแล้วทุกคน5ชิ้นเหลือเงาอีก3เท่านั้น มาแล้วล่ะ มาละ 5,000 นี้มาแน่หรือเปล่า8 โอ้โหคุยอีกแล้ว5 6เลยเนี่ย คุยอีกแล้ว7ใบแล้วเธอคุยอ่ะ 0.7 เรื่องนี้ ฉันเครียดเนอะ คุยแล้วหรอ คุยแก เฮ้ยมาแล้ว ไปที่9อีก1ใบเท่านั้น <laughs> ไม่มี หากเธอลองมองของพวกนี้ มีแต่หอยกับหอยสังเพียงเท่านั้น หากว่าเธอต้องการเงาผีเสื้อสมุทร เราก็มีแล้วนะทุกคนครบเสียไปเท่าไหร่เนี่ยชีวิตเอผีเสื้อสมุทร อ่ะประหลอดนะประหลอดตลอดเลยคุยนะคะ7ใบสมสับแล้วก็เงา10เป๊ะนะกว่าจะออกก็ 31,000 เพชรนะสำหรับยายผีเสื้อสมุทรนะคะ ก็สับนะ skill ก็สับ ดีนะคะ เป็นสายวิกเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวจะไปลองเล่นดูละกันนะคะเดี๋ยวก็ลองเล่นดูว่าจึงไม่จึงยังไงแค่ไหนนะคะโอเคเนาะก็ใครทำก็โชคดีละกันสำหรับยายผีเสื้อสมุทรนะคะบทสมัครก็มาเนาะเดือนละครั้งตัวใหม่ดูทรงแล้วนะ พูดเลยนะถ้ายายผีเสื้อสมุทรเลหลังเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวเลยค่ะตัวใหม่เตรียมเข้าต่องงแบบจุกๆไนกี้เพิ่งมาป่ะอาทิตย์ที่แล้วเอง นี่ก็มาจนไม่ให้พักเลยเขายังไม่ทันได้เล่นเลยค่ะไนกี้อาทิตย์ที่แล้วน่ะเฮ้ย โอเคไปละบ๊ายบายทุกคนโชคดีนะคะ